พระเอกในเรื่องชางชีนะฮะร้านเนี่ยเป็นร้านประจำของเขาแล้วเขามากินบ่อยแล้วก็ลงอินสตาแกรมของเขาทำให้ร้านเขามีชื่อเสียงขึ้นมา คือสุดอะสุดสุดสุดมากๆอะ โอ้โอ้อืมอืมละลายในปากหมูกรอบแบบอมชมพู ทำไมมันอร่อยจังวะ อืม โอ้โห โคตรอร่อยเนี่ยทั้งสีทั้งกลิ่นคือหอมมากๆแล้วเขาใส่ตัวบาร์บีคิวที่เป็นหมูกรอบเข้าไปด้วยนะ ไม่อวยนะ โคตรอร่อย อร่อยมากสวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับกันหัวเด็ด Channel นะครับเห็นไหมอะไรอยู่ข้างหลังผมนี่วันนี้เราจะไปเที่ยวสิงคโปร์ทริปสามวันสองคืนนะฮะบินสบายๆด้วยสายการบินแอร์เอเชียนะครับผมออกจากกรุงเทพนะฮะตอนนี้เจ็ดโมง flight เจ็ดโมงเช้าไปถึงสิงคโปร์สิบโมงครึ่งนะฮะเอากระเป๋าเข้าไปเก็บในที่พักแล้วก็เที่ยวต่อได้เลยโอ้โหอะไรมันจะดีขนาดนี้ชีวิตนะครับผมเป็น flight สามวันสองคืนที่สะดวกสบายมากๆมาดูกันนะฮะว่าทริปสิงคโปร์ทริปนี้จะพาไปกินร้านไหนบ้างพร้อมแล้วไปลุยกันเลย สองชั่วโมงครึ่งผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่สิงคโปร์แล้วนี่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 โอ้โหพื้นที่สีเขียวเยอะๆอย่างนี้ใช่เลยนะฮะเราก็ต้องนึกถึงสิงคโปร์เป็นธรรมดาผมเนี่ยไม่ได้มาสิงคโปร์นะฮะประมาณ ห้าหก ปีแล้วจำได้ว่าครั้งสุดท้ายมาเนี่ยคือตั้งแต่ก่อนโควิดอีกนะประมาณปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ราวๆนี้นะครับผมทำให้ร้านอาหารเนี่ยไม่ได้ถูกอัปเดตมานานมากวันนี้เรามีตัวช่วยนะครับเพื่อนๆรู้จักแอปพลิเคชันที่ชื่อ Hungry Hub ไหมอ่าจะบอกว่าตอนนี้ Hungry Hub เขาบุกตลาดสิงคโปร์แล้วแล้วเราสามารถเปิดดูได้เลยนะครับจากแอปพลิเคชัน Hungry Hub ว่าในแอป Hungry Hub เนี่ยมีร้านไหนที่เป็นร้าน partner กับเขาบ้างนะครับผมโดยเราเลือกประเทศนะฮะเลือกดูที่ประเทศสิงคโปร์ก็จะมี list รายชื่อร้านอาหารที่ร่วมกับ Hungry Hub นะครับตั้งแต่ร้านสตรีทฟู้ดชื่อดังนะครับผมร้านอาหารไทยร้านอาหารจีนร้านอื่นๆมากมายนะครับไปจนถึงมิชลินสตาร์ที่คุณอาจจะจองได้ยากแต่คุณสามารถ booking ผ่าน Hungry Hub ได้ วันนี้ก็เลยจะพามากินร้านอาหารจีนนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเป็นสตรีทฟู้ดที่ชื่อดังนะฮะพอสมควรเลยก็คือมีรีวิวใน Google อ่ะประมาณพันกว่ารีวิวเลยแล้วคะแนนรีวิวใน Google ก็สูงมากนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าร้านนี้ชื่อร้านอะไรและมีเมนูน่าสนใจอะไรบ้างครับผมแล้วเราก็มาถึงร้านนี้กันแล้วนะครับชื่อว่าร้าน Fook Kin นะครับเป็นร้านอาหารจีนสไตล์แคนโทนีสหรือสไตล์ฮ่องกงนั่นเองนะครับผมร้านนี้โด่งดังด้วยคะแนนรีวิวใน Google นะครับ สี่จุดสี่ ดาวจากทั้งหมด หนึ่ง พันห้าร้อย รีวิว ผมจองเป็นเซต sharing นะครับสำหรับ สอง คนนะฮะ ก็จะมีเมนูมาให้เลือกหลากหลายนะครับผมรายละเอียดเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมในคอมเมนต์นะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับว่าร้านนี้มีเมนูอะไรน่าสนใจและราคาแพ็กเกจเป็นยังไง พร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาอาหารเป็นยังไง go ผมอธิบายก่อนแล้วกันว่าวันนี้ผม booking มาเป็นเซตนะฮะแบบ sharing set นะครับของ Hungry Hub นะจะอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ดอลนะครับ โดยสามารถสั่งเมนูที่เป็นกรุ๊ป B ได้ สอง รายการ กรุ๊ป C ได้ สอง รายการ ของหวานได้ หนึ่ง แล้วก็มีเครื่องดื่มเป็นน้ำดื่มให้ฟรีนะครับผม โดยกรุ๊ป B เนี่ยก็จะมีเมนูที่น่าสนใจเยอะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวกหมูทอดซอสเปรี้ยวหวานนะครับพวกกุ้งทอดวาซาบินะครับ หรือว่าจะเป็น กุ้งทอดไข่เค็มและอื่นๆ กรุ๊ป C เนี่ยก็จะเป็นพวกเมนูแบบอ่ะพวกบาร์บีคิวและอื่นๆ หรือจะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวน้ำอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผม ของหวานก็มีไอศกรีม มีซอเบต์และอื่นๆมากมาย ด้วยความที่ร้านเนี่ยเขาดังเรื่องอาหาร Cantonese สไตล์ฮ่องกงนะครับผมก็นะฮะเมนูแรกที่ผมต้องสั่งเป็ดย่างนะฮะเป็ดย่างนี้จะอยู่ในกรุ๊ป B นะเขาจะมีให้เลือกสองซอสนะครับคือเป็นซอสสมุนไพรแล้วก็เป็นซอสแบบ ซอสน้ำจิ้มบ๊วย เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ เข้าใจว่าจะเป็นน้ำจิ้มบ๊วย สั่งมานะครับเป็นหนึ่งในสี่ของตัวกรุ๊ป B อีกตัวหนึ่งเนี่ยเห็นเขาบอกว่าตัวเนี้ยแนะนำมากๆเลยคืออิคุระโกวันตันนูเดิลนะฮะก็คือจะเป็นตัวบะหมี่เกี๊ยวนะครับแล้วก็ top ด้วยอิคุระ แล้วก็มีทองเหรอ อันนี้ไม่แน่ใจอ่ะไม่เป็นไรก็สั่งตัวนี้มา แล้วก็จะมี caramelized ชาชูนะฮะหมูแดง caramelize หนึ่งร้อยกรัมหมูกรอบหมูกรอบฮ่องกงหนึ่งร้อยกรัมต้องบอกว่าพอเราอยากกินบาร์บีคิวเยอะๆคาร์โบไฮเดรตมันอาจจะไม่พอไง มันได้แค่คาร์โบไฮเดรตแค่จานเดียว แต่เราอยากลองหลากหลาย เพราะฉะนั้น เมนูที่ร้านนี้ที่ดังอีกเมนูหนึ่งคือ Wok Hei Fried Rice นะครับ ซึ่งจะไม่ได้อยู่ในเซตนี้นะฮะ สั่งเพิ่มนะครับผมสำหรับหนึ่งที่ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาอาหารของร้านนี้จะเด็ดขนาดไหน พร้อมแล้วมาชมกันเลยครับ อาหารมาเสิร์ฟแล้วนะครับ อันนี้คือ สี่ เมนูจากกรุ๊ป B และกรุ๊ป C นะฮะ มาดูกันก็จะมีหมูแดง caramelize โหบอกเลยว่าหมูแดงนี้โคตรฉ่ำคือแค่วางก็หอมแล้ว หมูกรอบนะฮะ หมูกรอบนี้มาแบบอมชมพูเลย รู้เลยว่า slow cook มาแน่นอน ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้นะฮะ แล้วก็มีบะหมี่หนึ่งนะครับ นี่ยังไม่รวมจานข้าวผัดที่เราสั่งเพิ่ม เรามาเริ่มที่หมูแดงกันก่อนไหม คือสุดอะสุดสุดสุดมากๆอะ โอ้โห หอม โอ้โอ้อืมอืมละลายในปาก คือตัวไขมันกับตัวเนื้อคือเข้าปากไปเนี่ยคือใช้ลิ้นดุนได้เลย แล้วก็ตัวขอบของเขาเนี่ยมันมีความแบบกรอบๆเบาๆอ่ะ แล้วก็มีความหอม caramelize นี่อร่อยแบบไม่ต้องจิ้มเลยนะ ไหนลองชิมน้ำหน่อย น้ำจิ้มของเขา น้ำราด หวานหวานหอมๆ แต่ว่าไม่เท่าไหร่ เอาจริงๆกินแบบไม่ต้องจิ้มก็อร่อยมากแล้วอะอร่อยโคตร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 จริงๆนะ หมูกรอบแบบอมชมพู ทำไมมันอร่อยจังวะ เข้าปากไปคือหอมฟุ้งอ่ะคือถ้าปกติเป็นหมูกรอบฮ่องกงใช่ไหมที่เขาขายกันแพงๆอ่ะเขาจะเอาส่วนด้านล่างนี้ออกนะฮะเอาส่วนด้านล่างนี้ออกก็คือจะตัดทิ้งแต่เนี่ยเขาไม่ได้ตัดพอมันไม่ได้ตัดอะตรงบริเวณเนี้ยด้านล่างเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมแบบหอม smoke อะหอมควันแบบสุดๆเลยเสิร์ฟคู่กับซอสน่าจะซอสงามั้ง อ่ะชิม อืม โอ้โห โคตรอร่อย อ่ะมาเป็ดบ้าง อันนี้เราสั่งเป็นซอสบ๊วยนะครับเขาจะราดมาเลยนะ จะไม่เหมือนซอสบ๊วยบ้านเรานะที่แบบเหนืดๆข้นๆอันนี้จะเป็นแบบซอสแบบมีความแบบ light ๆใสๆหน่อยเนี่ยผมให้ดูนะฮะจ่องๆหน่อยนะ สดชื่นสไตล์ fruity fruity อืมเนื้อนุ่มมากแล้วก็มีความกรอบเบาๆอยู่ที่หนังนะฮะเขาจะมีเหมือนกับนี่ซอสน่าจะซอสซัมเบานะฮะเสิร์ฟมาให้คู่กันด้วย ใส่นิดนึง กินมาสามอย่างยังไม่มีอันไหนไม่อร่อยเลยบะหมี่ก็จะมีเกี๊ยวแล้วมีอิคุระนะหมูแดงผมเข้าใจว่า น่าจะหมูแดงเดียวกันชิมก่อน เขามีราด truffle oil ลงมาด้วย ทีแรกผมเข้าใจว่าจะเป็นเส้นกรุบๆแบบสไตล์ฮ่องกงนะแต่ว่าไม่ใช่เป็นเส้นแบบบะหมี่ไข่บ้านเราเลยคือเหนียวนุ่มแล้วหอมไข่นะครับอ่ะอิคุระเขามีพ่นทองลงมาด้วยนะที่อิคุระ อิคุระเนี่ยจะพ่นหรือไม่พ่นทองรสชาติก็เหมือนกันแต่ใดๆเลยคือมันหอมน้ำมันทัฟเฟิลเกี๊ยว texture ของเกี๊ยวเขาเนี่ยจะต่างกับบ้านเราคือเกี๊ยวบ้านเราเนี่ยปกติกุ้งมันจะกรุบเด้งแบบกรุบสู้ฟันสุดๆไปเลยใช่ป่ะมันเกิดจากกุ้งแบบโดนเอาไปผ่านน้ำเยอะจนกระทั่งมันมันมีความแบบมันมีความกรอบนะฮะแต่ว่าเนี่ยมันคือเป็นกุ้งที่แบบยังมี nature ของความเป็นกุ้งธรรมชาติอยู่นะฮะแล้วก็แป้งเกี๊ยวเขาจะค่อนข้างหนาดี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 ทุกอย่างดีไปหมดแล้วก็เดี๋ยวจะมีของหวานในเซตด้วยแต่ว่าเราสั่งข้าวผัดมาเพิ่มเพราะเรากลัวไม่อิ่มนะฮะเดี๋ยวมารอดูกันว่าหน้าตาข้าวผัดเป็นยังไง แล้วก็เมนูที่เรารอคอยนะฮะอันนี้สั่งเพิ่มนะตอนนี้เริ่มคิดละว่าจะกินหมดไหมเพราะว่า <laughs> วู่วามไปหน่อยอาหารมันเยอะนะครับ Wok Hei Fried Rice นะฮะนี่ดูความร่วนของข้าว มีผักอยู่ด้านใต้ด้วยอะไรวะ <laughs> แปลกดีแต่ว่าคือข้าวร่วนคือต้องบอกเลยว่าแบบเนี่ยทั้งสีทั้งกลิ่นคือหอมมากๆแล้วเขาใส่ตัวบาร์บีคิวที่เป็นหมูกรอบเข้าไปด้วยนะ ไม่อวยนะ โคตรอร่อย อร่อยมากมันเค็มผมว่าถ้าคนไม่กินเค็มออกมากินจะบอกว่ามันเค็มแต่ผมเป็นคนกินเค็มไงชอบข้าวผัดอย่างเงี้ยมีความหอมมีความร่วนกลิ่นแบบกระทะจัดๆคือฟุ้งขึ้นทะลุโพรงจมูกเลยแล้วก็มีรสเค็มกินกับหมูสามชั้นที่ย่างเนี่ยย่างอย่างเงี้ยย่างจนกระทั่งมันอมชมพูอ่ะเออย่างให้มันอมชมพูอ่ะ slow cook อ่ะคือแบบหอมทะลุไปแบบ โคตรอร่อยเลย พอดีเมื่อกี้ผมมีโอกาสได้ไปคุยกับเจ้าของร้านนะเขาบอกว่าเขาเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะฮะแล้วก็โดนโควิดไปเอาง่ายๆคือเปิดประมาณ เจ็ด ปีแต่ว่าก็ close ไปในช่วงโควิดเชฟที่เป็นคนมาสอนเขาเนี่ยเป็นคนมาเลเซียด้วยนะไม่ได้เป็นคนฮ่องกงแต่อย่างใดนะฮะใดๆก็ตามนะฮะร้านเขามีชื่อเสียงจากการที่นักแสดงนำเรื่องชางชีนะฮะผมจาก Marvel Studio นะฮะก็ผมจำไม่ได้นะว่าว่าเขาชื่อว่าอะไรนะเอาเป็นว่าขึ้นภาพประกอบแล้วกันนี่พระเอกในเรื่องชางชีนะฮะร้านเนี่ยเป็นร้านประจำของเขาแล้วเขามากินบ่อยแล้วก็ลงอินสตาแกรมของเขาทำให้ร้านเขามีชื่อเสียงขึ้นมามีศิลปินไต้หวันที่มีชื่อเสียงมากินแล้วก็ลงรีวิวทำให้ร้านเขาโด่งดังขึ้นมาเรื่องของเรื่องก็คือว่าตัวซอเบเขาหมดนะฮะก็เลยให้เขาแนะนำเมนูแนะนำนะฮะก็ได้เป็นตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า peanut cream นะฮะเท่าที่ผมดมดูเนี่ยฮะ มันแบบมันเหมือนซุปครีมถั่วลองชิมดูแล้วกัน ผมรู้แล้วว่ามันเหมือนอะไรมันคือถั่วตัดในเวอร์ชั่นซุปเว้ยหวานหวานเสิร์ฟมาแบบร้อนๆ creamy creamy หอมถั่วเออหรือจะซุปเนยถั่วก็ได้ประมาณนั้นเลย มันค่อนข้างเยอะไงพอกินตัวนี้เรารู้สึกว่ามันหนักไปแต่ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยครับผมจะมาสรุปสิ่งที่ชอบเกี่ยวกับร้าน Fook Kin นะฮะแล้วก็ข้อต้องพิจารณานะ อย่างแรกเลยนะต้องบอกว่าวันนี้ที่ผมจองมานะครับย้ำอีกทีผมจองแพ็กเกจ Hungry Hub นะครับผมสั่งได้สี่เมนูกรุ๊ป A R เป็นกรุ๊ป บี สอง กรุ๊ป ซี สอง นะครับทั้งหมดเจ็ดสิบหกสิงคโปร์ดอลลาร์ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วเราเห็นว่าเฮ้ยเมนูมันไม่น่าพอกินสองคนเราเลยสั่งข้าวผัดมาเพิ่มสรุปกินไม่หมด <laughs> นะฮะเอาจริงๆเซตเนี่ยรวมข้าวผัดด้วยเนี่ยมันเจ็ดสิบหกสิงคโปร์ดอลลาร์ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เนาะข้าวผัดมัน แปดจุดห้า ดอลลาร์นะครับผมก็รวมๆแล้วประมาณ สองพัน นิดๆนะฮะ สองพันหนึ่งร้อย something ประมาณนี้นะฮะว่ามันเป็นเซตที่กินได้ประมาณสามคนคือสมมติว่าคุณจะมาคุณสั่งเป็น sharing set อย่างเงี้ยนะครับแล้วมากันสามคนแล้วคุณสั่งข้าวผัดอีกสักหนึ่งจานหรือก๋วยเตี๋ยวอีกสักหนึ่งจานก็ได้นะครับแต่ถามว่าสองคนกินหมดไหมก็หมดได้ถ้าคุณเป็นคนกินจุเมนูแรก ที่ผมบอกเลยว่าโคตรอร่อย หมูแดง caramelize ต้องบอกว่าเกิดมาไม่เคยเจอ texture นี้นะฮะถ้าหมูแดงแบบนุ่มแบบนุ่มชุ่มละลายไปเลยเนี่ยก็คือจะเป็นแบบนุ่มละลายไปเลยหรือไม่ก็ผิวกรอบเนื้อ firm ผิวข้างนอกกรอบกรอบแบบกรอบเลยนะฮะแล้วก็ข้างในนี่คือแบบนุ่มละลายอ่ะกรอบนอกและนุ่มละลายข้างในอ่ะนึกออกปะเป็น texture ที่เราไม่เคยเจอแล้วผมว่า มันมี character แล้วมันอร่อยมากๆมาร้านเนี่ยไม่กินหมูแดงคือพลาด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 หมูกรอบ นะครับเนื้อนุ่ม firm นะครับผมหอมควันมากๆโดยเฉพาะบริเวณด้านใต้นะหนังก็กรอบแล้วก็เบานะฮะออกมาสีชมพูแต่สุกแน่นอนนะไม่ต้องห่วงอันนี้ตัวหมูกรอบเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยหน้าตาเห ผมทีแรกเข้าใจว่าเป็นซอสงานะฮะแต่ว่าสรุปแล้วมันคือซอส honey mustard นะหวานๆนะครับผมหวานๆมีกลิ่นมัสตาร์ดมาตัดนิดๆถัดมาครับเป็ดเนื้อนุ่มหนังกรอบซอสที่เป็นซอสบ๊วยนะฮะกับขิงเนี่ยให้ความรู้สึกสดชื่นนะครับอันนี้กินแล้วแบบลงตัวเป็ดเนื้อนุ่มหนังกรอบนะครับผมแล้วก็มีกลิ่นหอมของควันไฟแล้วก็ในส่วนของน้ำราดเนี่ยผมว่าตัวน้ำที่เป็นบ๊วยกับขิงเนี่ยมันให้ความรู้สึกสดชื่นนะครับทำให้รู้สึกว่าเอ้ยอยากกินต่อเรื่อยๆนะครับผมบะหมี่นะครับเข้าใจว่าเป็นบะหมี่แบบฮ่องกงทีแรกแต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะครับเป็นบะหมี่ไข่แบบไทยเลยเหนียวนุ่มนะครับหอมไข่แล้วก็อิคุระนะครับผมก็อิคุระก็อิคุระไข่ปลาเกี๊ยวผมว่ายังมาตรฐานธรรมดาธรรมดาแล้วก็ชอบตรงที่เขาราด truffle oil กินแล้วมันมีความฟิวชั่นดีสุดท้ายท้ายสุดเลยข้าวผัดไม่ได้อยู่ในเซ็ตนะครับแต่ว่าถ้าคุณมาสามคนผมแนะนำให้คุณสั่งนะมันอร่อยจริงๆนะฮะเป็นข้าวผัดที่แบบหอม wok รสเค็มเข้มข้นเต็มคำจานใหญ่มีหมูกรอบแทรกข้างในเพียบอร่อย confirm สำหรับร้าน Fook Kin นะครับเปิดให้บริการเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับจนถึง สามทุ่มสิบห้านาทีนะก็ตรงนี้นะฮะเรื่องของพิกงพิกัดอะไรเนี่ยก็สามารถค้นหาได้ใน Google Map นะครับหาได้ไม่ยากแล้วก็เหนืออื่นใดเลยนะครับถ้าสมมติว่าอยากมากินแบบผมอย่าลืมว่าจองผ่านลิงก์ Hungry Hub นะครับผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ในคอมเมนต์นะสนใจก็ลองมาตามรอยกินกันดูนะฮะสำหรับคนที่ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe Channel เราทัวร์เด็ด Channel หรือพรุ่งนี้เขาเลยไปกันครับเดี๋ยวเราต้องไปต่อกันอีกหลายมื้อนะฮะที่สิงคโปร์ไปละบ๊ายบาย